สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงพยากรณ์ดวงนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีและก็ลัคนามิถุนนะครับใน ดวงช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงขอไปครับวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับ คำพยากรณ์ที่อ่านออกมาทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นทั้งชาว ราศีมิถุนและก็ทั้งลัคนามิถุนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าดวงของท่านในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับว่าจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับของชาวราศีและก็ลัคนามิถุนนะครับว่า ในช่วงวันที่ สี่ ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ ไปจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อผ่านมาทางไพ่ให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างในเรื่องการงานธุรกิจ ที่จะส่งผลถึงผลประโยชน์ผลทางการเงินรายได้รายรับให้กับชาว ราศีชาวลัคนามิถุน นะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับสองดาบนะครับในธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะสร้างผลประโยชน์ความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างรุ่งเรืองนะครับที่ทำให้ท่านนั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องการธุรกิจสื่อสารต่างๆโลกโซเชียลอะไรก็ตามนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อ เนื่องในวันต่อวันแต่ช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆนะครับที่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนอาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรพอสมควรนะครับในช่วงนี้อาจจะบางสถานการณ์นั้นอาจจะตัดสินใจยากสักนิดหนึ่งนะครับแต่เพราะฉะนั้น การที่จะไปสู่ของการตัดสินใจที่ง่ายแล้วก็ไปสู่ของความสำเร็จตันกับสถานการณ์ต่างๆหรือตันกับเวลาอะไรต่างๆครับเพราะฉะนั้นจึงต้องทำความเข้าใจในสถานการณ์ของการงานในธุรกิจของเราอย่างแจ่มแจ้งนะครับอะไรที่ยังไม่กระจ่างชัดก็พยายามในการที่จะทำความเข้าใจเรียนรู้ไว้มากยิ่งขึ้นเพื่อประกอบในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วได้ทันกับสถานการณ์ต่างๆให้ทันกับเวลาไม่เป็นที่ให้ชักช้านะครับเพราะบางทีนั้นการตัดสินใจช้าเพียงเสี้ยววินาทีเดียวก็จะทำให้เราเสียผลประโยชน์ผลรายได้รายรับที่คู่ควรจะได้รับเช่นกันนะครับหรือในการ ตัดสินใจในการทำธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจกระจ่างชัดนะครับบางทีการตัดสินใจรวดเร็ว ในการทำธุรกิจทางโลกสื่อสารทางโลกโซเชียลนั้นอาจจะต้องแม่นยำสักนิดในการที่จะตัดสินใจอะไรออกไปให้ทันกับสถานการณ์ต่างๆที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ ก็เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนชาวลัคนามิถุนในช่วงนี้นะครับก็ต้องมีการทำความเข้าใจในการงานธุรกิจของเราให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำความเข้าใจได้อย่างตรงเต๊ะการตัดสินใจจะได้เหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับแล้วก็จะเป็นการสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีสู่ความเติมเต็มเดอะสตาร์นะครับอะไรที่ก่อนหน้านี้บางที อาจจะมีทำให้ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนบางทีอาจจะขาดสมดุลลงไปบ้างอาจจะมาจากผลของการตัดสินใจอย่างที่กล่าวมานะครับที่อาจจะทำให้อะไรที่มัน drop down ลงไปบ้างเช่นกันนะครับก่อนหน้านี้แต่ก็จะกลับมาสู่การเติมเต็ม สู่ความสมดุลสมหวังปรารถนาในทิศทางที่พึงประสงค์นะครับก็เข้ามาสร้างผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ถ้าเรื่องของชื่อเสียงอะไรก็ตามนะครับก็จะกลับมาได้รับความนิยมในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับอะไรที่การสนับสนุนทางด้านสินค้าการให้บริการอะไรต่างๆแต่ก่อนหน้านี้มีการลดหย่อนลงไปบ้างนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มสู่ความสมดุลและก็อาจจะมากกว่าเดิมที่เคยได้รับมาด้วยซ้ำนะครับก็เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อาจจะมีอะไรก็มาช่วงนี้นะครับติดถือด้วยอะไรก็มาเหมือนเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะครับที่เข้ามาเติมเต็มอย่างเหมือนปาฏิหาริย์นะครับที่เข้ามาสร้างความสดใสซึ่งบางทีบางสถานการณ์นั้นชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะครับที่ ถูกมอบหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้นะครับ แล้วก็ ออกจากสภาวะของการชักช้าก่อนหน้านี้นะครับอะไรที่มีการประว่าประวงก็อย่างที่กล่าวมาครับบางทีที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนอาจจะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรที่ไม่เด็ดขาดนะครับหรืออาจจะมีการห่วงหน้าประวงหลังมีการห่วงใยอะไรหรือการไม่กระจ่างชัดนั่นเองอาจจะไม่ทำให้อาจจะทำให้ไม่กล้าในการที่จะปรีผลามในการที่จะตะลุยออกไปที่จะไปสู่ของความเติบโตจึงทำให้มีการ ชักช้ามีการ drop มีการ down อะไรลงไปนะครับก็ทำให้ขาดสมดุลไปก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้ท่านจะมีการขับเคลื่อนนะครับก็มีพลังมีแนวคิดที่ดีๆที่มีเข้ามาแต่ทำให้ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนได้ขับเคลื่อนสู่ความเติบโตสู่ความรุ่งเรือง เข้ามานะครับที่เกิดจากการทุ่มเทความใส่ใจนะครับท่านมีฉันทะนะครับ อัศวินถือถ้วยท่านมีความพึงพอใจกับสถานการณ์ในการงานธุรกิจของท่านเรียกว่ามีฉันทะมีข้อแรกนะครับในอิทธิบาทสี่คือรักในหน้าที่ของเราในงานของเราด้วยความใส่ใจมีความพึงพอใจอยู่เสมอนะครับก็จะเป็นการดึงดูดให้เรามีวิริยะนะครับหรือว่าความเพียรความพยายามที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีจิตใจในการที่จะคิดที่จะตั้งคำถาม หาความรู้ความเข้าใจที่กระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็นำมาทดลองมาพิจารณามาไตร่ตรองหาแนวทางในการที่จะหาเหตุหาผลนะครับอะไรที่ทำให้ ไม่ประสบความสำเร็จอะไรที่จะทำให้เกิดความรุ่งเรืองก็ทำให้ท่านนั้นในการที่จะขับเคลื่อนการงานธุรกิจของท่านนั้นเดินหน้าสู่ความรุ่งเรืองด้วยความรักด้วยความใส่ใจของท่านนะครับที่ทุ่มเท แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ The Devil นะครับการคลั่งไคล้การใส่ใจการทุ่มเทด้วยความ เรียกว่าบางคนก็ทุ่มเทอย่างบ้าคลั่งก็ได้นะครับในเรื่องการดูแลงานธุรกิจก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยในช่วงนี้นะครับ ซึ่ง The Devil ขึ้นมาในเรือนของ อารินะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยกับการทุ่มเท มากมายของท่านนั้นอาจจะไปสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางทีก็ การทุ่มเทของท่านนั้นไปล้ำหน้าไปเกินหน้าเกินตาของคนที่ไม่ค่อยใส่ใจนะครับจึงอาจจะทำให้ผู้ที่ไม่พึงประสงค์ดีกับท่านได้เช่นกันนะครับอาจจะไม่พึงพอใจแล้วก็หวังที่จะ โจมตีหรือทำลายหรือในการที่จะมาเบียดเบียนหรือมีความอิจฉาท่านก็ได้ก็เรียกว่าศัตรูเกิดขึ้นจากการที่ท่านใส่ใจนะครับทั้งที่ท่านทุ่มเททั้งอัศวินถือถ้วยแล้วก็ทั้ง The Devil นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีนั้นการทุ่มเทของท่านอาจจะไป สร้างความพึงไม่พอไม่พึงพอใจให้กับใครรอบข้างได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับ แล้วก็ไปไปต่อมาแต่อย่างไรก็ตามความเหมาะสมความถูกต้องความยุติธรรมนะครับก็จะเกิดขึ้นอย่างคู่ควรนะครับ ในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรก็ตามก็ที่จะมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์ของการทำให้ เจ้า ราศีมิถุนลัคนามิถุนนั้นจะมีสถานการณ์ของการจั้งใจนะครับในการที่จะทำสัญญาอะไรลงนามในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนอะไรในช่วงนี้ด้วยอาจจะมีเข้ามานะครับในจะมีสถานการณ์ของไพ่ชัดติดขึ้นมานะครับที่อาจจะมีการอยากจะลงนามทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นแต่ท่านอาจจะไม่ค่อย แน่ใจในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นชาว ราศีมิถุนและก็ลัคนามิถุนนะครับอาจจะต้องทำความเข้าใจให้กระจ่างชัดนะครับก่อนที่จะมีการลงนามอะไรนะครับก็จะทำให้ทันกับสถานการณ์ต่างๆเพราะว่าการตัดสินใจอย่างที่กล่าวมานะครับก็จะทำให้เกิดการชักช้าได้ด้วยหากว่าเราไม่ใส่ใจในการที่จะทำความเข้าใจให้กระจ่างชัดนะครับแต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีสถานการณ์ของการได้ลงนามในช่วงวันดังกล่าวนี้นะครับในการทำสัญญาร่วมกับหุ้นส่วนที่จะมีเข้ามานะครับ ก็ที่จะประสบของความเป็น ดี เอ็ม Place นะครับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นต่อไป กับการตัดสินใจที่ถูกต้องลงนามทำสัญญาร่วมหุ้นลงทุนที่จะสร้างความรุ่งเรืองมั่นคงอย่างต่อเนื่องให้เกิดขึ้นนะครับการลงนามทำสัญญาการร่วมหุ้นอะไรก็ตามจะเกิดความยุติธรรมอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรในเรื่องของผลประโยชน์ผลส่วนแบ่งผลรายได้นะครับที่ไม่มีการเสียรัฐเสียเปรียบถ้าท่านพิจารณาอย่างไตร่ตรองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่จึงอาจจะบอกว่าอาจจะมีอะไรแอบแฝงได้ด้วยนะครับถ้าท่านนั้นท่าน ไม่ เรียนรู้หรือไม่ทำความเข้าใจให้กระจ่างชัดนะครับอาจจะมีในเรื่องของการลงนามตามสัญญานี้อาจจะมีการถูกเอารัดเอาเปรียบได้เช่นกันท่านต้องระมัดระวังใส่ใจด้วยนะครับเพราะว่าบางทีนั้นอาจจะมีผู้จ้องในเรื่องของผลประโยชน์อยากจะได้ผลประโยชน์มากมายกว่าท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้อง ระมัดระวังนะครับที่ท่านอาจจะถูกดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ที่มากมายที่ดีๆนะครับที่อาจจะไกลอยากจะจดจ้องนะครับทำสัญญาและเอารัดเอาเปรียบกับท่านได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงนามทำสัญญาอะไรใดๆในช่วงนี้นะครับจากราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนนะครับถ้าอะไรไม่กระจ่างชัดก็อย่าเพิ่งรีบเซ็นสัญญาอะไรลงไปอย่าเพิ่งทำสัญญาอะไรลงไปนะครับนอกจากเรียนรู้ให้เข้าใจอย่างตรงแท้เสียก่อนให้รู้ในรายละเอียดต่างๆนะครับก่อนที่จะ ลงนามทำสัญญาให้ใส่ใจเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับก็จะสร้างความ สำเร็จในการที่จะได้รับผลประโยชน์อย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างเหมาะสมนะครับอย่าให้ถูกเอารัดเอาเปรียบกับการที่เราลงนามทำสัญญาโดยที่ไม่มีความกระจ่างชัดนะครับอันนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องใส่ใจด้วยนะครับในสถานการณ์ต่างๆนะครับ ก็ไพ่เรือนที่เก้านะครับสิ่งที่จะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับท่านจะออกจากสภาวะของความกดดันความอึดอัดนะครับกับการที่ท่านเอาใส่ใจเอาใจใส่นะครับในสถานการณ์ต่างๆอย่าปล่อยปละละเลยนะครับแล้วแต่ในท่านนั้นบางที ก็อย่างที่กล่าวนะครับอะไรที่ท่านตัดสินใจไม่กระจ่างชัด ความไม่ ชัดเจนสักเท่าไหร่จะทำให้ท่านตัดสินใจยากนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะถ้าตัดสินใจไปโดยที่ยังรู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่กระจ่างชัดอาจจะทำให้ท่านเสียผลประโยชน์ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกระจ่างชัดแล้วท่านจะพบกับความสำเร็จนะครับที่จะมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่กับการบริหารการร่วมรุ่มลงทุนอะไรก็ตามนะครับที่สร้างความมั่นคงรุ่งเรืองให้กับท่านที่จะนำมาซึ่งความสุขความเบิกบานสำราญใจกับความสำเร็จที่จะมีโชคลาภทำให้ครอบครัวมีความสุขอุดมสมบูรณ์ในผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ที่จะมีเข้ามาและก็สร้างความแข็งแกร่งแข็งแรงอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจึงต้องใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดให้เข้าไปลึกๆในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะสร้างความสำเร็จอย่างมั่นคงให้กับชาวราศีมิถุนและก็ลัคนามิถุนได้ในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับการทำสัญญาอะไรก็ตามให้กระจ่างชัดให้ศึกษารายละเอียดอย่างตรงแท้นะครับอย่าเพิ่ง รีบผลีผลามในการทำสัญญาอะไรเกิดขึ้น แล้วก็โดยตัดสินใจยังไม่กระจ่างชัดในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านจึงต้องทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับด้วยความ พึงพอใจแล้วก็มีการใส่ใจในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น ตัดสินใจอะไรออกมาในทิศทางที่จะสมดุลที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่เสียผลประโยชน์ไม่เสียเปรียบ ให้กับผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการที่จะลงทุนทำสัญญาอะไรช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าชาวลัคนาราศีมิถุนทั้งราศีและก็ลัคนามิถุนนะครับว่าการเงินของท่านในช่วงนี้ต้อง รู้อะไรบ้างนะครับที่จะต้อง คิดต้องเตรียมการต้องวางแผนต้องป้องกันนะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรยุติธรรมนะครับทั้งในเรื่องของการงานที่เข้ามาเงินก็จะเป็นไปอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับสมน้ำสมเนื้ออย่างยุติธรรมอย่างถูกต้องเพียงแต่ต้องระมัดระวังด้วยความใส่ใจเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เดอะมูนนะครับไปขึ้นมาบอกนะครับ สิ่งที่เหมาะสมเกิดขึ้นได้ท่านต้องใส่ใจนะครับบางสถานการณ์อาจจะมีสถานการณ์ของการคลุมเครือทางการเงินในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ที่มีเข้ามาเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอย่างที่กล่าวนะครับซึ่งในเรื่องของการงานการจะลงทุนทำสัญญาในการที่จะได้มีผลประโยชน์เข้ามานะครับเพราะว่า ในสถานการณ์ของความไม่กระจ่างชัดทั้งในเรื่องของการงานถ้าบางทีนะครับที่อย่างที่กล่าวมานะครับแล้วก็ มีการทำสัญญาอะไรไปทำให้ท่านเสียผลประโยชน์ได้เช่นกันทั้งในเรื่องการเงินนะครับก็บอกมานะครับสิ่งที่เหมาะสมจะคู่ควรนั้นท่านต้องศึกษารายละเอียดให้กระจ่างชัดนะครับให้เรียนรู้เข้าใจในทุกสถานการณ์ต่างๆให้รอบคอบนะครับอย่าเพิ่งผลีผลามในการที่จะทำสัญญาอะไรออกไปโดยเร่งด่วนเพราะบางทีทำสัญญาไปแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับถ้ามารู้ในภายหลังมาเรียนรู้ในภายหลังนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านตัดสินใจด้วยความแจ่มใสเรียนรู้คำความเข้าใจกระจ่างชัดผลประโยชน์ก็จะเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรยุติธรรมให้กับท่านกับผลประโยชน์ผลรายรับรายได้นะครับที่งานเกิดความสำเร็จแล้วก็จะมีในเรื่องของผลประโยชน์อย่างมั่นคงด้วยความอุดมสมบูรณ์ The Empress นะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ การลงทุนต้องคำนึงถึงผลประโยชน์อัศวินถือเหรียญนะครับการลงทุนอะไรก็ตาม เราต้องเซฟเงินทุนของเราด้วยความปลอดภัยด้วยแล้วก็ในเรื่องของการหวังผลประโยชน์ให้มีคุณค่าจริงๆนะครับแล้วเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มกับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เป็นทิศทางการเงินสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองอัศวินถือเหรียญนะครับเป็นผู้ที่จะมีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับแล้วก็โอกาสดีๆของการเริ่มต้นถ้วยเข้ามานะครับของการได้รับผลประโยชน์อย่างคนว่างงานก็มีโอกาสนะครับในการที่จะมีอาชีพแล้วก็มีรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับหรือบางคนที่มีการเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับที่เกิดความสำเร็จนะครับบางท่านอาจจะมีเงินเก็บออมสะสมนะครับที่อยากจะนำมาเริ่มต้นของการทำธุรกิจของตัวเองเป็นส่วนตัวนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับก็เป็นโอกาสดีๆที่แต่จุงหยิบยื่นมาให้ได้มีเงินมีรายได้ผลประโยชน์หรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของด้วยความเอง เมตตากรุณาด้วยความเสน่หานะครับที่อาจจะไกลหยิบยื่นโอกาสทางการเงินเข้ามาให้กับท่านอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับอาจจะมาด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความนับถืออะไรก็ตามแต่นะครับอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือบางทีก็เป็นเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับรถได้ด้วยที่อาจจะมีเข้ามาให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนได้รับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไปไปที่ห้านะครับ อะไรที่เป็น สภาวะของการเสียความรู้สึกทางการเงินนะครับที่ทำให้ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนั้น ทำให้รู้สึกล้านะครับกับการจ่ายเงินออกไปไม่เสียผลไม่เกิดผลประโยชน์ตามที่ควรอันนี้ จะต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีที่ผ่านๆมานั้นอาจจะมีการใช้จ่ายเงินออกไปในทิศทางที่ไม่ค่อยรอบคอบสักเท่าไหร่ก็ทำให้เสียความรู้สึกนะครับแต่ต่อไปนี้ท่านอาจจะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะมีการบริหารการเงินนะครับเงินที่เข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ท่านอาจจะมีการ บริหารอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นใส่ใจในรายละเอียดยิ่งขึ้นนะครับมีการพิจารณาอะไรที่จ่ายไปแล้วทำให้ล้าทำให้เสียความรู้สึกทำให้บาดเจ็บทางการเงินนะครับท่านจะมีการควบคุมนะครับแล้วก็มีการ เริ่มต้นวางแนวแผนอะไรที่ดีๆทางการเงินให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นช่วงนี้ท่านจะมีรายได้รายรับเข้ามามากมายนะครับที่ด้วยความเป็นเดเมจิเชียนในการที่สร้างรายได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับและก็เป็นผู้ที่เรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์ก็ได้หรือมีเสน่ห์ในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาในช่วงนี้สู่ความมั่นคงนะครับสู่ความรุ่งเรืองนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับทางการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีก็อย่างที่กล่าวนะครับบางคนมีวาจาเป็นทรัพย์มีเสน่ห์ในคำพูดหรือมีสรีระนะครับที่เป็นถูกตาต้องใจแล้วก็ทำให้ ผู้ที่มีความเมตตากรุณามีความคลั่งไคล้นะครับมอบโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามานะครับหรือเงินรายได้รายรับที่มาจากการทำอาชีพเกี่ยวกับการสื่อสารการใช้วาจาใช้เกณฑ์เจรจาอะไรการพูดต่างๆนะครับที่จะเป็นการสร้างโอกาสทางการเงินเข้ามาด้วยความรุ่งเรืองให้ได้รับช่วงนี้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะครับที่จะไปทำสัญญาการลงทุนอะไรก็ตามก็พิจารณาอย่างรอบคอบจะได้ไม่เสียผลประโยชน์บางทีนั้นไม่ใช่เสียแต่ผลประโยชน์ในเรื่องของผลกำไรอย่างเดียวก็ได้แต่อาจจะทำให้ท่านนั้นสูญเสียเงินทุน ที่ลงทุนไปด้วยที่ถูกเอารัดเอาเปรียบได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยความปลอดภัยนะครับ ทีนี้มาดูในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับจาก ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะครับในช่วงวันที่สี่ถึงสิบห้าธันวาคมนี้นะครับความรักจะเป็นไปในรูปแบบใด ไพ่ออกมานะครับ คนโสดก็จะตั้งกำแพงนะครับราชินีถือดาบนะครับยังไม่เปิดเส้นทางของความรักเข้ามาง่ายๆนะครับยังตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้นะครับไม่ สร้างโอกาสของความรักถ้าหากว่าความรักที่จะเข้ามานั้นไม่มีคุณภาพพอนะครับก็ยังขออยู่แบบโสดๆอย่างเหนียวแน่นมากกว่า บางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักเกิดขึ้นได้ราชาถือถ้วยนะครับที่มีความผูกพันเข้ามาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านครอบครัวมาแล้วเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้ด้วยนะครับที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์สานความรักให้เกิดขึ้นได้เช่นกันสำหรับคนที่จะเกิดความรักขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ แล้วก็ของการเริ่มต้นก็อย่างที่กล่าวนะครับของการเริ่มต้นความรักที่อาจจะมีเข้ามานะครับของคนโสดที่จะพบรักเกิดขึ้นอาจจะพบกับคนที่วัยสูงสักนิดหนึ่งนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยผ่านครอบครัวมาแล้วเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะครับเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้น นะครับ ส่วนความรักความสัมพันธ์ของคู่รัก คนคบกันหรือใช้ชีวิตคู่นะครับก็จะเคยดูแลกันอย่างมีคุณค่าอย่างไรก็อาจจะดูแลกันอย่างมีคุณค่าอย่างนั้นก็เดินหน้าต่อไปด้วยความรักด้วยความใส่ใจด้วยความเอื้ออาทรนะครับในการที่ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงนะครับ ด้วยการทุ่มเทพลังแห่งเสน่หาคลั่งไคล้เข้าหากัน The Devil นะครับแล้วก็มีการยืดหยุ่นปนปนนะครับเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในทิศทางที่ผ่อนคลายนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับมีโอกาสของการเอื้อเฟื้ออาทรซึ่งกันและกันในความรู้สึกที่ดีๆแห่งความรักความห่วงใยนะครับเติมพลังแห่งความรักใหม่ๆอะไรที่เป็นสร้างความรู้สึกดีๆนะครับความรักที่ล้นใจนะครับก็เติมพลัง ด้วยความเสน่หาคลั่งไคล้เข้าหากันก็ทำให้คู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบในช่วงนี้นะครับก็เดินหน้าด้วยความสุขเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีนะครับมีเส้นทางแห่งความชัยชนะในความรักความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องที่ดูแลกันด้วยความสุขอบอุ่นนะครับก็ทำให้มีความเสถียรมั่นคงในความรักความสัมพันธ์สี่ ไม้เท้านะครับที่ดูแลเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับสองถ้วยนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลอย่างอบอุ่นด้วยชัยชนะแห่งความผูกพันนะครับก็มีความมั่นคงเสถียรสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์มีทายาทเข้ามาได้ด้วยในช่วงนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นในกับผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนและก็ลัคนามิถุนนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของ การดูแลเอาใจใส่ด้วยความเสน่หาด้วยความคลั่งไคล้เอื้ออาทรซึ่งกันและกันแม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับแต่ก็มีการยืดหยุ่นปนปนในทิศทางที่ดีนะครับฟังเขาฟังเราเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้บางคู่ก็ทุ่มเทด้วยพลังแห่งเสน่หาอย่างล้นเหลือเข้าหากันนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีของความรักความสัมพันธ์ของคู่รักที่ใช้ชีวิตคู่หรือคนคบก็ตามนะครับที่ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับคนโสดก็อย่างที่กล่าวนะครับก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นรักดีๆนะครับที่มีเข้ามาแม้จะบางทีพบกับคนที่ดูเป็นหลักผู้ใหญ่หรือคนที่เคยผ่านครอบครัวเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก็ตามนะครับก็ทำให้ เป็นรักดีๆได้เช่นกันนะครับที่จะมีความเติบโตสู่ความสุขสมหวังนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงวันที่สี่ถึงสิบห้าธันวาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกท่านนะครับมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ